สวัสดีค่ะ จากบ้านไร่วังพยอมค่ะ วันนี้ฝนตกพรำๆเมื่อตอนบ่ายนะคะ หมดเลย โห มาเช้าดูยังไม่เป็นยังไม่อ้าเลยฝนลงเม็ดนิดเดียว แตกอาซ่าเลย มะเดื่อฝรั่งของบ้านไร่วังพยอม แล้วจะกินได้ไหมเนี่ยมีมดด้วย โหเสียดายจังเลยลูกเบ้อเริ่มเลยนะคะเนี่ย เนี่ยเต็มอุ้งมือเลย ต้องรอลุ้นอันนี้เลยนะคะ เพื่อนๆมาเอาใจช่วยรอลุ้นกันนะคะ อ้าวลูกนี้ทำไมดำแล้วล่ะ ใกล้สุกอีกแล้วเหรอ ต้องคอยแอบดูแล้ว